เวลาไปฟังเทศน์เมื่อยปวดแต่เวลาไปนั่งเล่นไพ่นั่งได้คือยังเรื่อง ไปช้อปปิ้งเนี่ยได้ เดินวันยังค่ำยังไม่ปวดเมื่อยช้อปปิ้ง จะมานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมสักหน่อยปวดเมื่อยจังเลยเทศอะไรก็นักหนา เทศนานจังเลยเมื่อยปวดจะตาย เวลาในทีวีมีธรรมะ เปิดธรรมะออกมา อีหนูปิดปวดหัว ปิดปิด เปิด หนังเมื่อคืนนี้ ขนาดท่านเจ้าคุณวัดบวรนิเวศเจ้าคุณราชธรรมนิเทศแต่กำลังเทศเรื่องการศึกษา อาตมาไปนั่งอยู่บ้านนั้นพอดีนี่ในกรุงเทพนี่เอง ไม่จะไกลเลยแต่ไม่บอกชื่อ บอกว่าเนี่ยมันจะมันจะ โซฟาไป เดี๋ยวก็จะหาว่าเอาเอาเรื่องราวเข้ามาพูดมาจะเอาเรื่องราวมาพูดนี่เปรียบเทียบ แล้วเรื่องจริง ไอ้หนู